ต่อด้วยคลิปที่ 2 นะครับ ทีนี้จะมาเป็นเรื่องของวงจร current divider นะครับ ซึ่งวงจรที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นวงจร voltage divider ก็คือวงจรแบ่งแรงดัน ทีนี้เราจะมาแบ่งกระแสแล้วนะครับ เมื่อกี้แบ่งแรงดัน ทีนี้แบ่งกระแสนะครับลักษณะวงจรแบ่งกระแสก็คือวงจรที่มีตัวต้านทานต่อนะครับ ขนานกันอยู่ ลักษณะนี้ นะครับ มี R1 มี R2 นะครับ มีแหล่งจ่ายนะครับ วงจรนี้คือวงจรแบ่งกระแสนะครับ วงจรแบ่งกระแส แบ่งยังไงนะครับ ก็คือเมื่อมีแหล่งจ่ายนะครับ ก็จะมีกระแสวิ่งไหลออกมาปึ๊บ พอมาเจอจุดนี้นะครับ มันเป็น 3 ทาง กระแสจะวิ่งไปนะครับ ไปทุกที่ที่มีทางไปที่มีตัวนำนะครับ ให้มันไป พอมาถึงจุดนี้เราเรียกว่าโหนดนะครับ หรือจุดร่วมนะครับ ทางไฟฟ้า พอมาถึงปั๊บ มีกระแสวิ่งลงมานี้ได้ มีไปนี้ได้นะครับ ไปได้นะครับ ไปได้ทุกที่ที่มันไปได้นะครับ เมื่อมีตัวนำ ทีนี้ การที่กระแสนะครับ มี IT นะก็คือแหล่งจ่ายใหญ่ วิ่งออกมาปั๊บ แล้วมาเจอจุดนี้ วิ่งลงมานี่ กระแสตัวแรกที่วิ่งลงมาผ่าน R1 เรากำหนดให้เป็น I1 กระแสตรงนี้ลูปนี้นะครับ เรากำหนดให้เป็น I2 กำหนดให้เป็น I2 นี่ปึ๊บ ตัวนี้เป็น I2 นะครับ เป็น I2 ทีนี้จากกฎของนะครับกระแสนะครับ IT จะเท่ากับ I1 บวก I2 นี่เป็นกฎของกระแสนะครับ กฎของกระแส ทีนี้ในวงจรนี้ก็จะมีกฎของแรงดันด้วยนะ E ก็จะเท่ากับ V1 เท่ากับ V2 นะครับ เมื่อมีกระแสไหลผ่านนะครับ ตัวต้านทานย่อมเกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือมีแรงดันตกคร่อม เมื่อมีกระแส I1 วิ่งผ่าน R1 ปั๊บ ก็จะเกิด V1 เมื่อมีกระแส I2 วิ่งผ่าน R2 ก็จะเกิด V2 นะครับ ในทางทฤษฎีหรือในทางปฏิบัติถ้าเรามองในเรื่องของแรงดันนะครับ ก็คือมี เส้นแรงจ่ายปึ๊บ ปึ๊บ เส้นล่างปึ๊บ ในทางปฏิบัตินะครับ ถ้าเรา นำมัลติมิเตอร์มาจับที่แรงจ่าย นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเราจับที่จุดเดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะนั้นเมื่อเราทำการวัด แหล่งจ่ายได้เท่าไหร่นะครับ V1 V2 จะมีค่าเท่ากันหมดเลย นะครับ จะมีค่าเท่ากันหมดเลย ทีนี้มาลองคำนวณดูนะครับ ตอนนี้หลายคนอาจจะยังงงๆอยู่ เดี๋ยวเรามาลองนะครับ ค่อยๆปรับความเข้าใจกันไปนะครับ มาดูวงจร example เลยนะครับ มาดูตัวอย่างเลย <coughs> วงจรเดิมนะครับ วงจรเดิม มี R1 5 โอห์มแล้วกันนะครับ R2 เท่ากับ 10 โอห์ม มีแรงจ่ายเท่ากับ 12 โวลต์แล้วกัน นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเลย ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ให้พวกเราหา ค่าความต้านทานรวมก่อน หา RT ก่อน นะครับ หา RT ก่อน จากวงจรนี้ปุ๊บ เรามองแล้วเป็นวงจร ขนานนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตรการหาค่าความต้านทานรวมในลักษณะการต่อแบบขนานได้ก็คือ RT เท่ากับ R1 คูณ R2 ส่วนด้วย R1 บวก R2 นะครับ R1 บวก R2 ก็จะเท่ากับ 5 คูณ 10 ส่วนด้วย 5 บวก 10 ก็จะเท่ากับ 50 หารด้วย 15ก็จะได้เท่ากับลองกดเครื่องคิดเลขตามครูนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 50 หาร 15 เท่ากับ 3.33 โอห์มแล้วกัน นะครับ เอาตัวยม 2 ตำแหน่งนะครับ หรือ 3 ตำแหน่งก็ได้นะครับ เพื่อความละเอียดเอาครูเพิ่มเป็น 3 ตำแหน่งแล้วกันนะครับ จุด3333 จุด333นะครับ อ้าวเมื่อเราได้ RT เรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อไปเราสามารถหาค่า IT ได้เลย นะครับ ต่อไปหา IT IT คือตรงไหนนะครับ ก็คือตรงนี้ เพราะตรงนี้จะกลายเป็น I 2ละ ตรงนี้จะกลายเป็น I 1นะครับ จะกลายเป็น I 1ทีนี้ IT นะครับ เราหาได้แล้ว เพราะวงจรตอนนี้ นะครับ วงจรตอนนี้ถ้าเราเขียนวงจรใหม่ วงจรจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ จะกลายเป็นวงจรนี้ละ นี่มี RT ตัวเดียว ตอนนี้ก็เป็น IT นี่สิ่งที่เราต้องหาตอนนี้ นะครับ IT เท่ากับ E ส่วนด้วย RT นะครับ E เรารู้ค่าแล้วก็คือ 12 โวลต์ ส่วนด้วย RT ก็คือ เท่าไหร่ครับ 3.333 แทนค่าได้แล้วนะครับ แทนค่า กดเครื่องคิดเลขตามด้วยนะครับ อาจารย์ธนกิจมาอีกแล้วนะครับ ผู้แนะนำให้ครูซื้อนะเนี่ย ไม่งั้นพวกเราคง ได้เจอแบบลายมือเละๆเหมือนเดิม
เอาสอนง่ายไหมล่ะ
ง่ายมาก เอากดเครื่องคิดเลขตาม ได้เท่าไหร่ครับ ได้แล้ว 3.6 3.6 แอมแปร์ ทีนี้ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว พวกเราได้แล้ว 3.6 ตอนนี้ นะครับ เนี่ยค่าตรงนี้ ก็คือ 3.6 แอมแปร์ นะครับ 3.6 แอมแปร์ ทีนี้วงจรนี้มันคือวงจร แบ่งกระแสนะครับ แบ่งกระแส เรารู้แล้วว่า IT 3.6 แอมแปร์นะครับ เพราะฉะนั้น I1 กับ I2 นะครับ I1 บวกกับ I2 เนี่ยจะเท่ากับ 3.6 แอมแปร์ ทีนี้เรามาหาค่า I1 นะครับ หาค่า I1 I1 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ จำกฎของโอห์มไม่ได้ เขียนสามเดี่ยวออกมานะครับ มี E มี I มี R นะครับ E หรือ V นะครับ นะครับ I เท่ากับ E ส่วน R หรือ I เท่ากับ V ส่วนด้วย R นะครับ ทีนี้ กฎของวงจรนี้นะครับ ข้างต้นที่ครูเขียนบอกแล้วก็คือ นะครับ สมการของ voltage divider วงจรนี้มันก็คือ E เท่ากับ V1 เท่ากับ V2 นะครับ สมการของ current divider ก็คือ IT เท่ากับ I1 บวก I2 นะครับ เพราะฉะนั้น E นะ E เท่ากับ V1 เท่ากับ V2 เพราะฉะนั้น V1 V2 ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ให้พวกเราใช้ค่า E ไปเลยนะครับ เพราะมีค่าเท่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้น I เท่ากับ E ส่วนด้วย R หรือถ้าเราเขียนสมการให้เป็นแบบที่ จำมันง่ายนะครับ I 1ก็คือเกิดจาก V 1นะส่วนด้วย R 1นะครับแต่เนื่องด้วยว่าสมการของ voltage divider นะครับมันบอกไว้ว่า E 1นะครับ E เท่ากับ V 1เท่ากับ V 2นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็จำให้มันง่ายก็คือเอา V 1ส่วนด้วย R 1เลย นะก็แทนค่าลงไป นะครับ ก็แทนค่า12หารด้วยR 1มีค่าเท่ากับ5โอห์ม นะครับ กดเครื่องคิดเลขรอเลยนะครับทีนี้หา I 2รอ ก็คือ V 2ส่วนด้วย R 2แทนค่า1 12หารด้วย R 2มีค่าเท่าไหร่10ใครได้คำตอบแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
โพดหายนางเขียนยั่ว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 
อ่า โอ้ แน่นอนเลย จวดจัดจวดจัดโอ้
จดจานรู้ไหมป่าเลย
โพดโพดครับ
2
มีหยังกินไปครับเนี่ย
มีน้ำเฉยๆ
I 1 เท่ากับ 2.4 แอมป์ นะครับ
แต่อาหารยังไม่มีค่ะ
I 2 เท่ากับ
มีเป็นประเภทน้ำอาจารย์แนะนำให้หนูเอาอะไรมาแช่ไหมคะหนูจะเบิกตังค์ไปซื้อพวกขนม เบงเบงอย่างนี้ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับสรุปคำตอบก็คือ
ที่เป็น
เอาอะไรก็ได้ครับ
I 1 ได้เท่ากับ
เพราะว่าผมกินทุกอย่าง
2.4 แอมป์นะครับ I 2เท่ากับ
เอาสอนยุติเนี่ย
1.2 แอมป์
สอนแล้วสอนนี่
โอ้ตาย
ไม่เป็นไรเสียงก็ได้จะได้แน่น
เราสอนอยู่
โอเคทีนี้มาเช็คคำตอบดูนะครับ จากกฎของ current divider นะเมื่อกี้
ถอยไม่ประกันสอนออนไลน์ไปอยู่
ผมบอกไปแล้วก็คือ
ผมก็ซื้อของผู้30,000ผล แล้วซื้อหมื่นกว่าบาท
I T เท่ากับ I 1บวก I 2เมื่อกี้เรารู้แล้ว IT ก็คือ
ขนมพวกทิวลี่เนาะที่เป็นช็อกโกแลตหุ้ม
3.6 แอมแปร์ นะครับ I 1ก็คือ
ทิวลี่เบงเบง
กินได้หมดเลย
เดี๋ยวหนูซื้อมาแช่
กินได้หมดเลยซื้อมาเลย
2.4 แอมแปร์บวกด้วย 1.2 แอมป์ สรุปแล้วฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามีค่า เท่ากันนะครับ ถือว่าเป็นการตรวจคำตอบไปในตัวเลยนี่นะครับแสดงว่าเราหาค่าถูกต้อง ทีนี้ครูจะให้แบบฝึกหัดนะครับจะให้แบบฝึกหัด ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่
ปีใดนี่ครับ
ง่ายๆนะครับ
ปีใดนี่ครับ
ปวช 1ปวช1
ฮะ ว่าสอนคักสอนแน่ <laughs> บอกว่าสอน
ปวช 1
<laughs> วิชาอย่างนี้ครับเครื่องมือวัด
งานไฟฟ้า
ว้า ห้องใดนี่ครับ
ห้อง2
นี่ลูกศิษย์ที่ปรึกษาหนูด้วยนั่น
โอเคนะครับเดี๋ยวให้ แบบฝึกหัดง่ายๆนะครับแบบฝึกหัด วงจร แบ่งกระแสนะ ตัวต้านทาน2ตัวพอ ไม่เน้นยากแต่เน้นให้ทำได้และให้มันถูกต้อง มีแรงจ่ายเท่ากับ24 โวลต์ ตัวเลขเพิ่มขึ้นนิดนึง24 โวลต์ R1 เท่ากับ33 โอห์ม R2 เท่ากับ47 โอห์ม ให้หา1 IT 2 V1 V2 โอเคแค่นี้นะครับ IT I1 2 โอเคแค่นี้นะครับ ให้ทำส่งด้วยนะครับ สำหรับ นักเรียนบางคนที่ไม่ค่อยจะส่งงานครูนะครับพยายามไปทำย้อนหลังมาส่งนะครับส่วนคนที่ทำส่งประจำก็จะส่งเฉพาะคนนั้นแหละนะครับ ดังนั้นก็ ให้พวกเราพยายามทำส่งเพราะตรงนี้เป็นคะแนนหลักเลยนะครับของการเรียนแบบออนไลน์ใครส่งตลอด นะครับแล้วก็มีการทำที่ถูกต้องนะครับคะแนนมันก็ไม่ไปไหนมันจะอยู่นี่แล้วนะครับเกรดพวกเราก็จะได้ตามที่พวกเราทำนั่นแหละ นะครับ ก็ ให้ตั้งใจนะครับไม่ตั้งใจ ไม่เข้าใจก็วนซ้ำดูหลายๆรอบนะครับดูหลายๆรอบสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ